หืม
นี่ตบจริงอะ
เดี๋ยว
ฮัลโหล
เดี๋ยวค่ะคุณค่ะ
เดี๋ยว
ข้าวใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
นี่เปิดฉากค่ะนี่เปิดฉาก
อ๋อมากินข้าวสวยอะ
คุณกินมื้อเย็นไม่ได้นะครับ
นี่ไลฟ์อยู่พอดีเลย ไม่ฉันเย็นไม่ใช่เหรอพีท
ฉันว่าครับ
จะมาหลอกใครว่าไปอยู่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอเธอมาหลบหลังที่ไลฟ์อยู่
อ๋อเหรอ หิวข้าว
กินข้าวกินข้าวไหมเอาข้าว
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
นี่ไงด้านอ่ะ
นั่นแน่
เออน่ะ
ป่วยเหรอ
เข้ามา
เนี่ยถ้าตอนนี้เราเปลี่ยนหน้าเป็นแบบนี้
ช่วยตอบคำถามด้วยว่าวรินทร์คือส่วนไหนของเพลิงบุญ
เดี๋ยวรอพี่เปิ้ลแป๊บนึงค่ะ เขาเป็นผู้ผลิต
พี่เจนนี่อยู่อเมริกาค่ะ
พี่เกดพี่เกดบอกสิว่าผมเป็นเจ้าของ
สวยจังเลยอ่ะ สวยมากเลยรู้ไหม
ดัดจริตเหมือนกัน
ดัดปะ
การที่นวัดมาวรินทร์ต้องมาเคลมพื้นที่เหรอ
เออนวัดมาแย่งชิงพื้นที่ได้ไงวะ
ไม่ได้แล้วนี่มันยากไป
ขนลุกมากค่ะ ปวดขี้เหรอคะ
เดี๋ยวช่วงโฆษณาเราจะสัมภาษณ์ผู้ชาย